สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เรากลับมาอยู่กันกับเกมทาลิสแลนดนนะก็อันนี้เป็นตัวอย่างของการเล่นเกมที่ทุกคนจะเข้ามาสิดหนะ้าจอล็อกอินนตอนนี้เกมังไม่เปิดนะเกมเปิดพรุ่งนี้เก้าโมงตรงอันนี้ก็เป็นในเวอร์ชันของ pc นะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเหมือนกับเนื้อเรื่องอ่ะแบบว่าเฮ้ยแม่งเรื่องกราฟิกก็ให้สิบจนสิบบะเนี่ยพูดถึงอันนี้ก็คือเ่าถึงปวดครับจิมมา ดาไปดูว่าไอในหน้าตัวเริ่มเกลีมันจะโชว์อะไรมัง่ง <The truth. S 1> อ่าเสือฉันงมันกำลังพูดถึงอาชีพต่างๆ Wow. Chaos and blood provide the best ground for each. That's it. Man, keep All tragedies stem from greed That's it. i When we met many years ago, I realized that you are special. and then we'll save Terrace Land together? The world doesn't need salvation What is a true god